นวดเพื่อสุขภาพ ฉีกเราทิ้งใช่ไหมใช่ วันนั้นใครบางคนโดนที่
พี่เอกสารอยู่ไหนครับ พี่ครับ
เขาไม่ให้เขียนให้กันค่ะ
รับรองค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมเหรอ
ใช่ค่ะเขาไม่ให้เขียนให้กัน
วันนี้เรามายื่นใหม่เนาะ
สารมายื่นวันนั้นแล้วเขาบอกว่า
กลุ่มนวดนะครับกลุ่มสปานะครับกลุ่มที่ห้อง ศูนย์ดำรงธรรมนะครับเพื่อให้เขารับเรื่องจากที่ รอบหน้าจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเตรียมตัวกันวันเดียว
ยังติดตรวจโควิดก็มอง
หนึ่ง
ใช่แล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราต้นตอไม่ได้มาจากเรา
ใช่
ไม่ได้มาจากเราเลยมาจากที่ก็รู้ๆกันทั่วประเทศก็เห็นกันใช่ไหมคะนี่เราคือพูดความจริงและความถูกต้อง เรามาร้องเรียนครั้งแรก มากัน 5-6 คน หนูเป็นตัวแทนของอีกร้านหนึ่ง Health and Care สาขาพันท้าย พอแล้วทีนี้เสร็จพอมา ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรม
ชูป้ายสูงๆเลยครับเพราะว่าถ่ายวิดีโอเนอะ
ให้ยื่นเอกสาร สองใบใช่ป่ะคือคนละแต่หนูเป็นตัวแทนหนูยื่นสองเขาบอกว่าคนหนึ่งยื่นได้แค่คนเดียวทั้งที่หนูเป็นตัวแทนของสองร้านคือร้านหนูกับร้านของเจ้านายหนูแต่โดนฉีกเอกสาร
เราเดือดร้อนจริงๆนะครับ
ไปครั้งหนึ่ง บอกว่าคนหนึ่งได้ต่อหนึ่งคนที่นี่
ที่ไหน
เพราะเรามีแต่ถามว่า
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแต่เราจำหน้าพี่ๆเขาไม่ได้แต่เขาบอกว่าคนหนึ่งจะส่งได้แค่ใบเดียว เอกสารต่อคน
ฉีกข้างหลังก็ได้
เขาฉีกต่อหน้าเลยเขาไม่ได้ฉีกข้างหลังแต่เราก็คือตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุผลอะไรหรือมีผลกระทบอะไรเราก็เลยแบบปล่อยเลยตามเลย
ไม่เป็นไรก็คืออย่างนี้ประเด็นเนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะเราก็รู้อยู่แล้วมันมีเรื่องโควิด
ค่ะ
อันนี้ว่าส่วนตรงไหนที่ว่ามันเป็นส่วนที่แพร่กระจายเชื้อโรคเนี่ยนะตอนนี้สถานการณ์เราก็ดีขึ้นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการบล็อกพื้นที่นะครับดังนั้นเนี่ยมาตรการผ่อนคลายมันก็ออกมาเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จังหวัดอย่างเดียวก็ต้องโดนควบคุมจากทางรัฐบาลจากส่วนกลางด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรพวกเราก็ยื่นมาจะได้ให้คณะกรรมการโรคติดต่อนะครับเขาเป็นข้อมูลเพื่อใช้นำเสนอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาต่อไปนะ
อันนี้คือเรายื่นมาที่แรกเราไปกระทรวงสาธารณสุขของจังหวัดพอเราไปที่กระทรวงโยนมาที่ศูนย์ดำรงธรรมพอเรามาที่ศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมให้ไปที่อบต.โคกขามซึ่งเราก็ไปดำเนินการเป็นขั้นตอนตามที่เขาแนะนำ
นะไม่เป็นไรอันนี้ผมเดี๋ยวผมรับเองนะผมรับเอง
ใช่แล้ว
ผ้าใบนานาดีนะที่โดนล็อกอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรับเรื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อ
แต่ ค่ะ ยังไงก็ขอให้เร็วหน่อยเพราะว่าปากท้องเราต้องกินเรามีค่าใช้
นะ
3 เดือนแล้วครับ
จ่ายมีภาระ แล้วทีเนี้ย อย่างพวกท่านหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยสามารถดำเนินกิจการได้หรือดำเนินอะไรได้อย่างเงี้ย คือแล้วทางเราจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้เราก็มีภาระไม่ต่างจากพวกคุณ
ลูกเต้านะครับ
เราก็เลยแบบอยากขอความ
ดูป้ายด้วยครับดูป้ายเราเดือดร้อนจริงๆนะครับ
ตลาดทางรถไฟนะคะติดเป็นร้อยนะคะ 3-4 วันทำความสะอาดเปิดได้นะคะ พวกเรา
ให้อาจารย์พูดอาจารย์ แฟนที่เขาเข้ามาไง ไม่เห็นเลย รับสั่งเราค่ะ ที่ไหนคะ
ข้างในด้านในห้อง
คนที่ จะให้ความเห็น เขาก็จะมีอยู่ ความเสี่ยง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้
ฟิตเนสแล้วก็ ร้านสักค่ะแล้วก็นวดสปา ค่ะที่ตอนนี้ที่ปิดอยู่
อ๋อ
ค่ะ
นวดสปา
นี่นวดแผนไทยค่ะ
นวดเพื่อสุขภาพ
ค่ะเราก็จะรวมอยู่นวดเพื่อสุขภาพ
แล้วปนอยู่ในร้านอย่างอื่นด้วยไหมหมายถึงว่าอยู่ในร้านเขียนขึ้นนวดคาราโอเกะอย่างเงี้ยก็ไปเนี่ยบอกว่าไม่ต้องขอเพราะไปขอสาธารณสุขขอไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมผมเคยตรวจหลายร้านแล้วขอไม่ได้พอมาเปิดนวดตามพรบสถานบริการก็เปิดไม่ได้เพราะมันต้องไปขอใบอนุญาตสถานบริการนวดแบบตามสถานบริการนะตามพรบสถานบริการก็ไม่ได้อีกแต่นี่เรานวดภายใต้คำนิยามของสาธารณสุขใช่ไหมที่มีใบหมอมีใบครบหมดแล้วแล้วก็เจ้าของร้านก็มีใบประกอบตั้งเนาะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปบอกทีมงานพวกเราด้วยหมายถึงว่าใครที่ทำไม่ถูกระบบมันก็ต้องเอาเข้ามาให้ระบบให้มันถูกต้องไม่งั้นมันก็เสียหายกับพวกเราด้วยพอสมมุตินะมันเกิดกับร้านนวดนวดหนึ่งที่ไม่ได้มาตรฐานเขาก็ไม่ได้มองหรอกว่ามันมีใบหรือไม่มีใบมันก็โดนกันหมดเหมือนตลาดมันก็โดนกันหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ก็ให้สาธารณสุขเข้าไปควบคุม
อันนี้ทุกหน่วยงานนั่นแหละเขาก็จะเพิ่มมาตรการของเขาเนาะที่แต่ก่อน